แม่สั่งอย่างเดียวเลยว่าให้กลับมาอยู่บ้าน แม่จะอยู่หรือไม่อยู่ก็ให้กลับมาอยู่ที่นี่ อยากบอกว่าแม่ไม่ต้องห่วงเด้อ หนูแม่จะอยู่ไม่อยู่หนูก็กลับมาอยู่บ้าน อย่างที่แม่ขอแหละ หนูกำลังขายบ้านอยู่ตอนนี้ขายได้ไม่ได้หนูก็ไม่อยู่จ้ะ หนูจะไม่อยู่จ้ะ
วันนี้ได้รับกำลังใจจากเพื่อนบ้านแล้วก็ประชาชนพี่น้องไทยแฟนเพลงทั่วประเทศครับฝากอะไร
ก็ ตอนแม่ป่วยอะ แล้วก็พ่อแม่เสียแล้วรู้เลยว่าโอ้โหคนรักเราขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย แบบคนเข้ามาให้กำลังใจเยอะมาก แบบที่เราไม่คิดมาก่อนเลยนะ ให้กำลังใจแม่เราเยอะมากครอบครัวเราเยอะมากบางคนก็โอนเงินมาร่วมทำบุญก็มีค่ะบางคนก็ตามตามแบบอยากจะทำบุญอยากจะบวชพระ กับครอบครัวเราอะไรอย่างเงี้ย ก็ ต้องขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่ ที่มีที่มีให้ฉันตั้งแต่ ตั้งแต่เริ่มต้นมีให้แม่ฉันตั้งแต่ แม่ยังไม่ป่วยจนแม่ป่วยจนแม่หมดบุญ ก็ยังส่งกำลังใจให้พวกเรานะคะขอบคุณขอบคุณมากๆเลยค่ะก็ ขอให้ทุกคน มีความสุขแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วก็ บุญกุศลที่ฉันทำครั้งนี้กำลังใจที่ส่งให้ฉันแข็งแรง ฉันก็อยากให้ย้อนกลับไปหาทุกคนนะคะแล้วก็อยากบอกทุกคนว่า ถ้ามีเวลาน่ะ รีบดูแลท่านค่ะ ดูแลพ่อแม่เราให้เต็มที่ค่ะ ฉัน ฉันยังรู้สึกว่า ฉันคิดได้มันค่อนข้างสายเกินไปด้วยซ้ำไปจริงๆฉันควรจะคิดได้ตั้งนานแล้วอะค่ะ พอมันถึงเวลานี้มันย้อนเวลาไม่ได้แล้ว เสียใจค่ะเสียใจที่มีเวลา มาดูแลแกน้อยไปนิดนึงค่ะ ที่แบบมาอยู่ก็แกเลยอะไรเงี้ยนะคะ อยากให้ทุกคนรีบทำนะคะ